อรุณสวัสดิ์ เช้าวันใหม่ เสียงไก่ขันส่งเสียง บอกสัญญาณ ได้เวลา รุ่งแจ้งแล้ว วิ่ง เอาบุญหลวงมาแล้ว บุญหลวง หลวง ให้บุญหลวงมาด้วย เจอเพื่อนด้วย จะดัง ดัง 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 บุญหลวง วันนี้เจอหลวงหลวง วันนี้เจอบุญหลวง บุญหลวงรอหลวงปู่ <laughs> เมื่อวานไม่เห็น วันนี้มาแล้ว ไปเดินก่อน เดินไปก่อนลูก เดินไปเลย ไปเร็ว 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 เร็ว เร็ว เจ้าบุญหลวง เจนเจนก็รอ เจนเจนก็รอเหมือนกัน เจนเจนก็รอ รอ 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 อุ๊ย เจนเจนก็รอ บุญหลวงก็รอ ดูให้อาหารกินเด้อ ให้กินนะครับ กินเลย กินเลย กินอะไร กินอาหารอร่อยอร่อย กินอาหารอร่อยอร่อย กรุบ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  กินเยอะๆ กินเยอะๆ เจนเจนก็กิน เจนเจน เจนเจนก็กิน เจนเจน กินเยอะๆ กินเยอะๆ กรุบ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  ตอนนี้ก็จะขอยุติคลิปไว้เท่านี้ก่อนเนาะ ขออนุโมทนากับทุกท่านที่ได้รับดูรับชมรับทราบเรื่องราวต่างๆ ในทุกๆ โอกาสที่หลวงปู่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลายที่ทุกท่านปรารถนา จงสำเร็จสมปรารถนาทุกประการเทอญ สาธุ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง